กาบสบายดีพี่น้องปองไปทั้งอยู่ไก่อยู่ไกลทั้งภายในและต่างประเทศก็ยินดีตอนหับขอสู่ส่งยูทูบสอนไซสแนลนี่ก็สิพาพี่พน้องมาเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะเกลือเป็ดเกลือไก่ <c oughs> ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องห้องเซลลอยู่เป็ดไก่กันเนาะตื่นมากแล้วกันนี่นี่ก็มาเบิ่งมาพี่น้องเนาะ โอ้นี่ไก่น้อยเนาะข้าปปายังยั่งอยู่กับพัวาหานปนใส่กันเนาะนีไก่น้อยไก่น้อยพี่น้องเบิ้งกันเนาะ <c oughs> เอามาเกลือไว้แล้วเนาะแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิง่งเพราะว่าบุมี่ผุดถือกล้องเนาะก็เลยเกลือก่อนแต่กับพาพี่น้องปองปายมาเบิ่งน้ำหลังเนาะ อนะขอโทษขอพายเดอ้อพี่น้องเป็นวัดเป็นไเนาะนี่ก็ลูกเป็ดเนาะพี่น้องเด็กเข้าไปเข้าไปเอาเกลือเพิ่นไว้แล้วเนาะยังหนาวอยู่ถึอนามมา้ามือเศร้านี่น้ำชนีไว้ไปความนาม้ำฉิมนั่นเนาะลูกเป็ดพี่น้องพองไม,ไม่ไหมเนาะ คอกนี่ก็ตั้งอีกพี่น้องติดกันเด้อเนาะแต่ว่ากั้นไว้กั้นถึงกลางไว้นี่มีใหญ่เติบแล้วเนาะพี่น้องเนาเกือแล้วเนาะเกือเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอืกลังสิใหญ่เนาะพมใหญ่นี่ก็ลูกเป็ดคือกันพี่น้องเอ้ยอืเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ พี่น้องอีกหลายเติบเด้อพี่น้องอือทําไม้ลูกอ่อนห้องแซ่บๆอยู่มาทานี้ก็สิเป็นไก่ง่วงเนาะพี่น้องเนาะไก่ง่วงอไก่ง่วงไก่งวงกะ2แม่1ผู้เนาะลูกคัน2โตเด้ลูกนน้อยเห็นบ่พี่น้อง ตอนปุงใหม่ๆเอาเสกขอ,อกเลยไก่เคยผู้ใหญ่ตอดตีนก็เลยตายน,ำน้ำเนาะยังเหลือแต่สองตัวพี่น้องมาตอนี้กับไก่ไม่ลงอ้อนอีกเนาะตุ่มลูกเป็นยังหนาวแต่ไม่ลงอ้อนนี่กะอาพี่น้องนาะนมาอีกกบเป็ดพี่น้องอะทั้งไว้เนาะ อาตะนางนี่ล้อมเนาะตะนางเขียวนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สิแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไห้ตรงหน้าเนาะอืมอสิเป็นเป็ดพ,พี่น้อง มาเท่านี้กะไก่อีกพีน้องขังไว้นี่ก็ได้บ่ขังเพิ่นเข้าไปกวนเฮือนหลายเนาะขึ้นเฮือนขึ้นซานกะไก่พี่น้องขังไว้เกือเพิ่นเลยนั่กนกะเอาเขา้าก้อยหำให้เพิ่นเด้อเนาะเ็อยู่บ่พี่น้องบงัดเลยเนาะสิไขประตู ตอดตีนตอดมือพี่น้องไก่หูืม <c oughs> เดีย๋ยวกลับไปสีกำห้ำพี่นอ้องเกือไกลหน่อยก็เป็นลูกอ่อนเนาะกล้องก็สั้นแน่ขอโทษขออภัยเดอ้อพี่น้องกล้องไปเพราะว่าเป็นมือกล้องเองเนาะจับเองจับกล้องเองก็สีลบไปเกือไกลอยู่อยู่ลุมอีกเนาะพี่นอ้องอยู่ทางลุมก็มีไปเบิ่งกันเลย <c oughs> มาหน,นีกะกุ้งกล้วยเนาอพี่น้องนาะปลูกกุ้งกล้วยปลูกพักปลูกหย้าธรรมยาธรรมดาเนาอปลูกต้นกล้วยไงไม่ห <c oughs> ลอ่อนนี่ก็มีพี่น้องเมลอ่อนเกลือเพิ่อนนีกพี่น้องแล้วก็ไปลายใส่นี่ให้เป็นกินเนาะ กล <c oughs> ่องกระสันแน่พอมือหนึ่งกระจับกล่องพี่น้องไงอืมฮม พระแสนพี่น้องในบันกินเองกป็ปลายปลกําห้ามนะครูอาหาร <c oughs> โอ้เป็นวัดเป็นไหนพี่น้องขอโทษขอไฟเด้อ แมบก็อยากนะพี่น้องอ่ะอืมเลนน้อยเนาะเกือลูกมันพี่น้องอลยลยไ,ไอยแม่กินปลาลูกก็เลยไล่แม่ไล่มวยแม่ม่กินน้ำ้ลูกกัดกินก่อนเนาะ ลูกมลายโตเลยลกินสุอิน <c oughs> นั่นก็จะเป็นธรรมศาสตร์พี่น้องเลยก็ยขคอขอบุญขอบคุณผู้ที่มาติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้นาะ,ะในการรับสมคลิปเบิ่งคลิปให้นาะ,ะว่าจะเป็นฟังล่าฟังไทยและกระต่างประเทศนาะคอขอบุญขอบคุณในลายนะะ้องขอบบกขอบใจในลาย ที่ให้เกียรต <c oughs> ิกันมากติดตามส่องแล้วก็เบิบ่งคลิปที่อารเนาะขอ,ขอ,ข,อ,ข,อขอบคุกขอบใจขอบุญขอบคุณเนาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแต่ก็ต่างประเทศที่เป็นกำลังคิดเป็นกำลับบงใจเนาะติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบุญขอบคุณขอบคกขอบใจเนาะ อยู่ร่มกับมี่อีกพี่น้องไกลนะไกลในไง่แล้วก็เกลือแน่บุกเกลือแน่นะ้องให้เพิ่นหากินเข่านะเกลือเมื่อบ้านนี่ยยังยังอยู่เนาะกินบุปผัดทวเพิ่งลงไปหากินอยู่ตรงหน้าพี่น้องหากินอยู่ตรงตรงหน้าตรงไฮตรงไฮตรงหน้าเนยเนาะกินเข่าเฮียเนาะเข่าเฮียต้นเกลียว ก็น้องเกลี้ยวข้าวคนข่าวก็เหยียบอ่าไก่ก็เลยลงไปหากินไม่น้องก็ไ่ได้เกลี้ยวพูดพดเนาะทายเติบเนาะไก่ก็ก็ได้เลียงเเ มีแกเมลงอ้อนหนึ่งพี่น้องไง <c oughs> เสร็จแล้วมาหน่อยพี่น้องมากินน้ำลูกไนเลยเด้ ตื่นคนอีกนะคนตัวอืน่นตอดกันนะบ่าเมลูกเพิ่นกระตอดขึ้นกันเนาะพันพวงลูกตัวอื่นกระตอด อสิฟาพีพีน้องมาง่ายน้ำออกจากเงาไหมเพราะว่าเปล่งน,น้ำโคตต้นบุงม่วงเนาะจะต้องสวนเป็นไรพี่น้องมันเป็นลดนเงาเลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เนาะเปลี่ยนไป,นใ,นปนใส่ต้นอื่นโอ้ดนลายเลยพี่น้องไงเปล่งเดุดเตอิอ ตนมวังตึนตึมตึตดอกลกองมันควัดเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจับกล้องมือเดียวเนะาะวาดคันวาดนี้เนี่ยบูนิ่งไปได้ เอามักซิดานี่ก่อนีก็สิเป็นเครื่องหมักเครื่องหมักแตงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิเหมักแข่งคมเนาะแข่งคม กบมาแข่งคมเนพะี่น้องนี่ก็สิเป็นเครนะคื่องบักโม่เนาะเครื่องบักโม่เนาะเนาะปลูกพักปลูกหย่าเนาะตรงให้ตรงหน้าดา่นะบักโม่เนี่ยพี่นะ้องโม่เนาะนะนี่สิเป็นส่วนพักพีนะ่นะ้องไงเด้อ จนพักพอได้อยู่ได้กินเนาะกินกับลาบกับก้อยกับป่นกับแจว <c oughs> ปลูกพักปลูกหยานี่ก็สิเป็นพักกาดดอกพี่น้องเลยนานพักกาดดอกเนาะกำลังปลูกตะแลงว่านนี่โค่นน้ำม,มาเศร้านี่กำลังเอาออกมาเนาะอเอาเบียเพผ่นมาบงใส่เก็ดทางห้างตีลายกับบงงาม นั่นก็จะเป็นนานพักบัวพี่น้องบัวพงยังเนาะนี่นั่นก็จะเป็นต้นมะเขือนาะต้นมะเขือ,อพี่น้องมีครบนะระาะงกจะอยู่ได้กินโบรายดอกเนะะาะปลูกพ็จะอยู่ได้กินแลอละต้นมะเขือก็เป็นหมากเลยพี่น้องเก็บเก็บกินอยู่เสมอเนาะเขือนนี่ค่ะ นี่ก็สิเป็นหนานผักบัวคือกันเนาะหนานผักบัวแม่นเบิดพี่น้องในสวนครัวเนี่ยบัวนี่เป็นผักบัวผู้หยังเนาะเดนั่นสวนนั้นตัวเก่านีใหม่อีกเนาะปลูกใหม่ีพี่น้อง มีก็สิเป็นผักหอมเปหรือว่าผักหอมเลื่อยเนาะผักหอมห่อกระแมนแต่ละท้องทิ่นก็เอินบุกคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละท้องทิ่นแต่ละแขวงแต่ละประเทศเนาะเอิ้นคือกันแต่ละประเทศเอินบุกคือกันพี่น้องนีก็สิเป็นผักหอมเปรผักหอมเลื่อยคือเกาเนาะบัวมีปลูกเส่้ห้างพี่น้อง มะเขือต้นมะคุงมะม่วงเนาะต้นมะม่วงนี่กัต้นม่วงนี่ก็ลายต้นเติบเนาะตัดเป็นใหญ่เนี่ยพอได้กินหมากกิกลายนี่เป็นเบิดแล้วเนาะต้นนี้ก็เป็นต้นนี้ก็เป็นยังตั่นี่เนาะถัาเป็นเป็นฟักซีพักซี่ลาานี่แล้วเนาะซีนานพักบัวคือกันพี่น้อง ประกาศดอกนี่ก็ແມ່ນประกาศดอกຄືກັນນີ້ຝຫອມປົນເນາະຝຫອມປົນພີ່ນ້ອງແນ່ນັ້ນກໍແມ່ນອມປົນນັກເຄືອບັກໂມອີນານກໍິປັິງພີນ້ອປັນຊິງເນສາບໃສກ້ອຍໃສ່ັນເຊນີກໍຫອມ ใบคิงเนาะใบคิงข่าก็มีคือกันเนาะข่าก็จะเจรหล้ายอีกทายมุมไกลให้เบิงเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสวนสวนขั้วเนาะปลูกเนียปลูกพักปลูกหญ้าเพอ่ด้อยู่ด้กินพี่น้องอนี่ก็จะเป็นเครื่องมังบวบมังน้นาเนาะเครื่องังบวบเนี่ยมังน้นามเนี่ย ในฝักบัวกับปูไว้นี่แหละพี่น้องมาทีนนนทนทท่นี่กับต้นหมักบววเพื่อกันเนาะเพื่อหมักบวบพี่น้องเห็นอยู่เพื่อหมักบวบเนาะแดดที่ซองนี่ก็หมากเพชรพี่น้องเป็นหมากดกจ้ะนี่หมากเพชรเนาะหมากับใบเขียวเพื่อก,ก,กันแล้วเห็นหมากลายเติบพี่น้อง ตน à, ้นมะเทศนะสิไปหมอนน้ำก่อนเนาะหมอนน้ำไว้ก่อนเดี๋ยต้นไม่ต้นตอกก็มีพี่น้องเออดอกไม้ดอกยังดอกเจียนปิดน้ำก่อนพี่น้อง ơ. มานี่ก็สิเป็นน้องกบเนาะกบน้องซ้ายน้องกบน้องซ้ายนี่ก็เป็นน้องกบน้ําอยากบกแล้วบ่ทันเป็นน้ําใส่เนาะน้องกบเลียงกบพี่น้องเอ้ยนี่ใบเตยเนาะใบเตยหอมนี่ต้มสน้ําซะอย่างนีหอมต้มสน้ํากินพี่น้องเอ้ย ลิงกับมีพี่น้องอ่เดี๋ยวลิงแลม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 เอ,อ้ยเก็นยังอ่ะเกือก่นตอหน่อยพี่น้องเอ,อ้ยไก่ไม่ลูกอ่อนมันทันเกิดนี่ก ใกไม่ออกมไก่ออกไม่จนไดเกลือกินที่น้องไหม

ピカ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  เปนกินพี่น้องกินกระเจี๊ยพี่น้องเออเอากรสิจบคลิปไวส้สำนีกก่อนเดอ้อพี่น้องปลงปายเนาะก็ผากกดไลค์กดแชร์กดติดตาเหมือนเดอ้อเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจให้เนาะ เบิ่งคลิใหปแน่จะข่ามโฆษณาเนาะก็ขอบบวกขอบใจผู้ที่ติดตามแลหละอับส้มคลิปวิดีโอเนาะสุดท้ายนี้กับขอก้าวคำว่าสบายดีพี่น้องนะ